สวัสดีครับผม FC สุภเดชนะครับก็วันนี้งานด่วนนะครับคุณลูกค้าจะรับรถวันเสาร์นะครับก็ตอนนี้ติดอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำรถมาล้างนะครับมาช่วยพี่ๆเขาล้างรถกันนะครับเราต้องดูแลทุกขั้นตอนนะครับ รถคุณลูกค้าต้องสะอาดนะครับบอกได้เลยว่าซื้อรถกับอ๊อดต้องสะอาดใหม่เอี่ยมหมดทุกคันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เตรียมนำไปเช็ดรถต่อ อันนี้ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเช็ดรถกันไป
เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาช่วยพี่ๆเขากันเช็ดรถนะครับ มั่นใจในการบริการได้เลยนะครับ FC สุภเดช รถไม่เอี่ยมเราไม่ปล่อยให้ถึงมือคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ หลังจากเราเช็ดรถเสร็จแล้ว ก็ไปใส่อุปกรณ์เครื่องมือ แล้วก็ผ้ายาง นะครับใส่เสาอากาศ มั่นใจในการบริการของ FC สุภเดชได้เลยนะครับ
ไปใส่เสาอากาศกันครับไป